เราก็ไปดูที่คนที่เรารักที่เราเห็นว่าสวยรูปสวยนัก เสียงเพราะนักกลิ่นหอมนักอะไรเนี่ย ไปดูจริงๆใกล้ๆเวลาที่แกถ่ายอุจจาระปัสสาวะออกมา แล้วไปดูที่ว่าอุจจาระปัสสาวะของแกนั้นมันสะอาดหรือสกปรก อุจจาระเป็นอาหารที่กินเข้าไป ปัสสาวะเป็นน้ำที่ดื่มเข้าไป เวลาที่แกถ่ายเข้าไปเรามากินเรามาดื่มได้ไหม แก้กันง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องว่ากันละเอียด นั่งนึกว่าร่างกายถ้าร่างกายมันมีอะไรบ้างหันไปดู ปฏิกูลบับ แล้วหันไปดูธาตุสี่ แล้วก็หันไปดูนวสีเก้า ว่าท่านกล่าวว่ายังไง ว่าสภาพที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสกปรกถ้ามันสกปรกจริงไหม ตอนนี้ต่อมาก็มาในตอนท้ายท่านบอกว่าจงอย่ายึดถือร่างกาย คือว่าธรรมารมณ์อารมณ์ที่เป็นธรรมส่วนนี้ไม่ใช่กายคือกามฉันทะพยาบาทอุทธัจจะ อ่าอุทธัจจะอะไรก็แล้วก็วิจิกิจฉาความสงสัยหรือว่าความง่วงเหงาหอนอน ทั้งหมดนี้ท่านบอกว่าจงอย่ายึดถือมันเลยอย่าถือมันไว้ อย่าให้มันมีอยู่ในใจเพราะว่าถ้ามันมีอยู่มันก็สร้างแต่ความเร่าร้อนไม่มีความสุข อย่ายึดถือมันเป็นอารมณ์ขึ้นชื่อว่ารูปสวยเสียงเพราะทิ้งไปจากอารมณ์ของจิต เพราะร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรามันมีไม่มีสภาพทรงตัวมันเต็มไปด้วยความสกปรก อารมณ์แห่งความโกรธความพยาบาทก็จงทิ้งไปเสีย เนี่ยความฟุ้งซ่านจงควบคุมกำลังใจให้ทรงตัว ขึ้นชื่อว่าความสงสัยในสภาวะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายและโลกนี้เป็นอนิจจังทุกอย่างของโลกมันไม่เที่ยง สภาวะของโลกมันเป็นทุกขังมันเป็นทุกข์มันก็สลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีการทรงตัว และเรายังจะถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไร องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเมื่อเห็นแล้วก็สักแต่ว่าเห็น จงอย่าเข้าใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา จงคิดไว้แต่เพียงว่าไอ้เจ้าร่างกายเรา ร่างกายเขา ที่เป็นอารมณ์สร้างนิวรณ์นี้ มันก็สักแต่ว่าเป็นที่อาศัยของจิตเท่านั้น มันเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรก มันเป็นสภาวะเป็นปัจจัยที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความรักผิดๆมันเป็นสภาวะที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความโกรธความพยาบาท เป็นปัจจัยของความชั่วเราจะไม่ยอมรับนับถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป เราไม่ยอมยึดถือในร่างกายด้วยและก็ไม่ยอมยึดถือในวัตถุทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ถือว่าตายแล้วก็ไปไม่ได้เกาะมันไว้ใจก็เป็นทุกข์ อารมณ์ของเราจะเป็นสุขได้เพราะหนึ่งเราไม่ติดในร่างกาย และเราก็ไม่ติดในวัตถุทั้งหลายอารมณ์ใจของเราก็จะเข้าถึงที่สุดของความทุกข์คือพระนิพพาน